ชื่อจินตนาดาเนียลค่ะ ปัจจุบันประกอบธุรกิจโรงเรียนสอนภาษา Perfect Education ค่ะ ตั้งอยู่ที่ชั้น 7 ของศูนย์การค้าสุพิมพ์คอมเพล็กซ์เยื้องกับโรงเรียนราชินีบนและโรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ โรงเรียนเกิดขึ้นมาจากประสบการณ์ที่สามีเป็นชาวฝรั่งเศส เรารู้สึกว่าหลักสูตรการเรียนที่ดีต้องมาจากความเข้าใจของตัวผู้เรียน เราก็เริ่มเก็บข้อมูลเพื่อปรับปรุงกับหลักสูตรต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงและเข้าใจในสิ่งที่ต้องการจะถ่ายทอด ในแต่ละภาษาน่ะก็จะมีวัฒนธรรมของชาตินั้นๆเนี่ยที่ต่างกันอยู่แล้วแฝงอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการนำภาษาเนี่ยไปใช้กับวัฒนธรรมโดยตรงของเขาเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยได้เข้าใจว่าอ๋อทำไมรากศัพท์หรือว่าคำศัพท์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาเคยเห็นจากทางทีวีจากทางแมกกาซีนไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาได้เห็นจากของจริงค่ะ ในด้านความสำเร็จเราไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของความเติบโต แต่ธุรกิจในแบบนี้เน้นความสำเร็จในด้านของความมั่นคง เพื่อให้กลุ่มผู้เรียนสามารถนำมาใช้ได้จริงและประสบความสำเร็จ ซึ่งเหล่านี้จะสร้างฐานอย่างมั่นคงในการบอกต่อ และผู้อื่นเห็นก็จะเกิดความประทับใจ และสิ่งเหล่านี้ก็จะนำกลับมาซึ่งธุรกิจที่เติบโตอย่างมั่นคง ปัจจุบันมีลูกสาวอีก2คนนะคะ ก็ทั้งตัวเองเนี่ยประกอบธุรกิจด้วย แล้วก็สามีก็เดินทางบ่อย ก็ทำให้เราเนี่ยต้องบริหารในเรื่องของเวลา เพื่อสมดุลในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวและเรื่องธุรกิจค่ะ เรามองสิ่งสำคัญในการเลี้ยงลูกคือการสร้างสิ่งแวดล้อม การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีต้องเริ่มจากบ้าน เพื่อนบ้านเป็นหลัก เพราะเด็กจะใช้เวลาอยู่บ้านมากกว่าที่อื่นๆ เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมที่ดีจะเป็นรากฐานให้เขาเติบโตอย่างมีคุณภาพ อีกอย่างที่สำคัญก็คือความปลอดภัย อันนี้ทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างวางใจ เป็นหนึ่งเหตุผลหลักที่เราตัดสินใจเลือกหมู่บ้านนันทวัน เพราะมีสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อนบ้าน ความปลอดภัย และยังมีหน่วยแจ้งปัญหาเรื่องบ้านที่ดูแลหลังการขาย เรียกได้ว่าเราสามารถตัดความกังวลไปได้ โดยเฉพาะในระหว่างที่สามีเดินทาง เราก็ไม่ต้องห่วง